ได้โชคดีโชคดีโชคดี กลับมาอีกนะมสามเนี่ยต้องกลับมาอีกนะ ต้องกลับมาอีกนะ โชคดีครับโชคดี
สวัสดีค่ะอะไรเยอะๆนะคะ
สวัสดีจ้า จ้า หมดหรือยัง คนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายโชคดีทุกคนโชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีจ้าสวัสดีลูกสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ถ่ายคลิปเดียวเหรอคะ
ถ่ายคลิปค่ะคลิปค่ะคลิปถ่ายคลิปนะคะ ถ่ายคลิปนะเก็บไว้เป็นที่ระลึก ไปดาวน์โหลดเอาหน้า โชคดีครับโชคดี
สวัสดีค่ะอะไรเยอะๆนะคะ
สวัสดีจ้า จ้า หมดหรือยัง คลิปสั้นนะคะ โชคดีทุกคนกลับมาอีกนะกลับมาอีก นะกลับมาอีก จ้าเอโชคดีนะลูกนะ ได้ยังเต็มกระต้าบ่ลูกอ่าโชคดีค่ะ โชคดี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 ครับ อ่าโชคดีค่ะ กลับมาอีกนะ โชคดีลูกยาวิสาคิดถึงนะอย่าลืมคิดถึงครูนะ ไม่ลองลูกไม่ลองลูก เฟซครูหวังเด้อ คุณครูจะลงไว้ให้อยู่หน้าเฟซครูหวังเด้อ นะหน้าเฟซครูหวังนะ ไปดาวน์โหลดเอาได้เลยลูก จ้าเอโชคดีนะลูกนะ ได้ยังเต็มกระต้าบ่ลูกอ่าโชคดีค่ะ ได้โชคดีโชคดีโชคดี กลับมาอีกนะมสามเนี่ยต้องกลับมาอีกนะ ต้องกลับมาอีกนะ ได้โชคดีโชคดีโชคดี กลับมาอีกนะมสามเนี่ยต้องกลับมาอีกนะ ต้องกลับมาอีกนะ โชคดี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 ครับ โชคดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายโชคดีทุกคนโชคดีทุกคนนะคะ โชคดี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 ครับ โชคดีบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายโชคดีทุกคนโชคดีทุกคนนะคะ ได้ดีเด้อไปดาวน์โหลดเอาเดี๋ยวครูจะลงไว้ให้ นะอยู่ในหน้าเฟซครูหวังเด้อไปเอา คลิปสั้นนะคะ โชคดีครับโชคดี
สวัสดีค่ะอะไรเยอะๆนะคะ
สวัสดีจ้าจ้า หมดหรือยัง เฟซครูหวังเด้อ คุณครูจะลงไว้ให้อยู่หน้าเฟซครูหวังเด้อ นะหน้าเฟซครูหวังนะ ไปดาวน์โหลดเอาได้เลยลูก ดี
ถ่ายคลิปเดียวเหรอคะ
ถ่ายคลิปค่ะคลิปค่ะคลิปถ่ายคลิปนะคะ ถ่ายคลิปนะเก็บไว้เป็นที่ระลึกไปดาวน์โหลดเอาหน้า ได้ยังเต็มกระต้าบ่ลูก โชคดีค่ะ ต้องกลับมาอีกนะคะ นะดาวน์โหลดนี้ได้ที่หน้าเพจครูหวังด้วยนี่เด้อไปดาวน์โหลดเอาเดี๋ยวครูจะลงไว้ให้ นะอยู่ในหน้าเฟซครูหวังเด้อไปเอา คลิปสั้นนะคะสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ โชคดีทุกคนลูกโชคดีทุกคนโชคดีทุกคน นะโชคดีทุกคนเลย โชคดีทุกคน โชคดีลูก
เฮ้ยครูค่ะน้องจิ้วให้
ดี
ถ่ายคลิปเดียวเหรอคะ
ถ่ายคลิปค่ะคลิปค่ะคลิปถ่ายคลิปนะคะ ถ่ายคลิปนะเก็บไว้เป็นที่ระลึก ไปดาวน์โหลดเอาหน้า บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายโชคดีทุกคนโชคดีทุกคนนะคะ อุ้ยน้ำตา น้ำตาบ๊ายบาย ที่รัก จ้าเอโชคดีนะลูกนะ ได้ยังเต็มกระต้าบ่ลูกอ่าโชคดีค่ะ โชคดีครับโชคดี
สวัสดีค่ะอะไรเยอะๆนะคะ
สวัสดีจ้าจ้า หมดหรือยัง โชคดีทุกคนโชคดีทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับโชคดีนะลูกโชคดีกลับมาอีกนะมสามอ่ะมสามต้องกลับมาอีกนะคะ ครับสวัสดีจ้าลูกสวัสดีจ้า ป้าม ไม่อยากจาก โชคดีลูกนั่งคลิปสั้นนะคะ โชคดีทุกคนกลับมาอีกนะกลับมาอีก อ่ากลับมาอีก เฟซครูหวังเด้อ คุณครูจะลงไว้ให้อยู่หน้าเฟซครูหวังเด้อ นะหน้าเฟซครูหวังนะ ไปดาวน์โหลดเอาได้เลยลูก โชคดีลูกโชคดีโชคดีกลับมาอีกนะ โชคดีลูกจาวิสาคิดถึงนะอย่าลืมคิดถึงครูนะ ไม่ลองลูกไม่ลองนนทลี งานคลิปสั้นนะคะ โชคดีทุกคนกลับมาอีกนะกลับมาอีก นะกลับมาอีก
อุ้ยน้ำตา น้ำตาบ๊ายบาย
ที่รัก โชคดีลูกโชคดี เอ๊ะสวัสดีครับ โชคดีลูก โชคดีครับโชคดี
สวัสดีค่ะอะไรเยอะๆนะคะ
สวัสดีจ้าจ้า หมดหรือยัง โชคดีลูกโชคดีโชคดีครับสวัสดีจ้าลูกสวัสดีจ้า ปั๊ม ไม่อยากจะ
ถ่ายคลิปเดียวเหรอครับ
ถ่ายคลิปค่ะคลิปค่ะคลิปถ่ายคลิปนะคะ ถ่ายคลิปนะเก็บไว้เป็นที่ระลึกไปดาวน์โหลดเอาหน้า
ถ่ายคลิปเดียวเหรอครับ
ถ่ายคลิปค่ะคลิปค่ะคลิปถ่ายคลิปนะคะ ถ่ายคลิปนะเก็บไว้เป็นที่ระลึกไปดาวน์โหลดเอาหน้าคลิปสั้นนะคะ โชคดีทุกคนกลับมาอีกนะกลับมาอีก อ่ากลับมาอีก โชคดีทุกคนโชคดีทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับโชคดีนะลูกโชคดีกลับมาอีกนะมสามอ่ะมสามต้องกลับมาอีกนะคะ โชคดีลูกโชคดีโชคดีโชคดี สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ โชคดีทุกคนลูกโชคดีทุกคนโชคดีทุกคน โชคดีทุกคนเลยโชคดีทุกคนโชคดีทุกคนโชคดีทุกคนสวัสดี